สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมีรถกระบะมือสองมาแนะนำครับ ราคาไม่เกิน สามแสน บาทครับผม บอกเลยว่าใครได้ไปนะ คุ้มค่าแน่นอนกับเจ้า Isuzu D-max Spacecab สองจุดห้า Hi-lander Z X Series นะ MT ปี สองพันสิบสาม นะ ราคาเบาๆครับผม ขายแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทแค่นั้นเองนะผม บอกเลยว่าเจ้าคันนี้นะหากันให้ควัก แต่มันยังไม่มีเจ้าของเลยนะผม ราคาคุ้มค่ามากแค่ สองแสนแปดหมื่น นะ อันนี้เปิดให้ดูนะ นี่นะ เปิดแคปได้ปกติเลยนะ คอนโซลหน้าสวยๆเลยนะทุกคน มีจอมองหลังไม่ด้วยนะ บอกเลยว่าแอร์เย็นแน่นอน เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน แล้วที่สำคัญคุณไม่ต้องเสียบ คุณไม่ต้องเสียบกุญแจก็ได้นะ คุณก็สามารถสตาร์ทได้เลยบิดตรงนี้นะ แต่คุณต้องมีกุญแจติดตัวไว้ด้วยนะผม เป็นกระจกไฟฟ้านะ เดิมๆแน่นอน ได้ไปไม่ผิดหวังนะ มาดูเม็ดอาร์ตนะ สำคัญเลยเนี่ย เม็ดอาร์ตเดิมๆนั่นนะ เออ บอกเลยว่าคุ้ม โห สวยมาก นี่นี่ น็อตไม่มีขยับนะ เออ ประตูไม่มีขยับนะ น็อตนะไม่เคยถอดนะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะ คัดทรงคัดสีนะ นี่นะ คัดสีสวยๆอยู่นะ อันนี้ที่ที่เห็นเป็นรอยขีดนี่ไม่ใช่อะไรนะ เป็นน้ำที่เราล้างนะผมล้างแรงเกินนะผม แต่คัดสีบอกเลยว่าปกติแน่นอนครับผม คัดสีสวยไม่มีผุไม่มีก่อนไม่มีสนิมขึ้นไม่มีทะลุแน่นอนครับผม เดิมๆแท้ๆเลย ล้อแม็กนะ ล้อแม็กก็มีนะสี่ล้อเลย นี่ผมบอกแล้วว่าไม่ มันมีจอจอมองหลัง มันก็ต้องมีกล้องมองหลังมันด้วยดิ มันถึงจะใช้ได้กับจอมองหลังใช่ไหมล่ะ เออ อ่า อ่ะ เปิดให้ดูเลย เป็นไง สวยงามไหม แม็กไลเนอร์ก็มีนะ เออ ราคานี้นะ สองแสนแปดนะ คุ้มมาก รอยเย็บอะไร โอ้โห สวยเลย เดิมๆเลย เออ เดี๋ยวเปิดดูข้างล่างนะ ไม่ไม่มีผุนะ บอกแล้วว่าไม่มีผุไม่มีทะลุนะ คุ้มมาก คุ้มมาก อ่า <coughs> ราคานี้คุ้ม สองแสนแปดหมื่น บาทนะ กับเจ้า D-Max นะผม อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ มา พาไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะ เห็นไหม นี่ครับห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะ ฝากระโปรงเดิมนะทุกคน ไม่มีรอยขยับนะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะ สติกเกอร์ของโรงงานนะ ฝากระโปรงเดิมอีซูซุนะทุน น็อตสวยๆเดิมๆนะ ดู โอ้โห งามแท้ๆงามแท้ๆเลยนะโอ้ย คือมาแนมเถอะหนอ แผ่นเพจเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะ บอกแล้วว่าคุ้มค่ามาก ไม่มีไอไม่มีดันแน่นอนนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูแต่ขอ นี่ก่อนนะผม เดี๋ยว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  เออ มามามา เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนนะ <coughs> นี่นะ นี่นะทุกคน นี่นี่นี่ เดี๋ยว บิดตรงนี้เลยคุณไม่ต้องเสียบหรอกกุญแจนะ นี่เป็นไง สตาร์ทติดง่ายโอ้โห คุ้มค่ามากเป็นไง เสียงเพราะ โอ้โหนิ่มนวล ปลาโถขึ้นมางามเถอะล่ะโอ้ สองแสนแปดด้วยพี่น้องเอ้ย มามามาเดี๋ยวผมดึงสายวัดน้ำมันเครื่องให้ดูว่ามันมีไอหรือเปล่านะ นี่นะนี่นะโอ้ยเสียวเลยวะ นี่เด้อผมมีไอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เด้เด้ไปนี่คุ้มเลยเด้อ ผมบอกว่าจะสี่ละคุ้มภาษีบ่ขาดแน่นอนภาษีหกแปดนะทุกคน อุ้ย ปัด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 กับเจ้า Isuzu D-Max Spacecab สองจุดห้า Hi-lander Z X-series M T ปี สองพันสิบสาม ในราคาแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะทุกคน ใครสนใจนะ โทรมาได้นะผมผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะหรือว่าจะเข้ามาร้านนะร้านชื่อว่าศิลนะเจริญยนต์อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะค้นหาใน Google Map ได้เลยนะทุกคนแล้วก็เดินทางตามมาได้เลย ยังว่างอยู่นะเจ้าคันนี้นี่ งามเท่งามเท่ คุ้มมากราคานี้สองแสนแปดใครสนใจฝากไว้ด้วยนะกับเจ้าคันนี้นะ โทรมาได้ยังไงผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ